ยขอเสียงมดส้มหน่อยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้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 
ช่วงนี้ฟังซอบักเก้าบักกลางนะครับ
โอ้อันอัน
นักดนตรีกำลังซ่อหานักดนตรีนะครับ
มันถึงเวลาประเดี๋ยวนี้นะปอคำขอบคุณพี่น้องเจ้าบ้านบาบ้าสลาบอกไว้วันนี้เปิ้ลลายทีมงานมาการจาดลายมาเต้นตัวไหนอย่างมางานมามวน
ทีมงานมดส้มกันบายบายโชคดีนะครับ
ขอบคุณเจ้า ทีมงานมดส้ม วันนี้ปั้นก็มาร่วมมีงานบ้านเฮามันม่วนกับเดียวจะลวดไฟลำวง ลำวงอาจารย์นี่เถิดไทยวันนี้มาได้ซับซ้อนกับเดียวไปเมารอบลำวง เฮาก้อยปะการใหม่ ขอบคุณนะเจ้าทีมงานมดส้มนะเจ้านำโดยแม่นงเยาว์
ขอบคุณลายลายตึงยิงตึงใจบ้านแม่เตี้ยไต วันนี้ได้แบ่งวัดใหม่วัดเฮาสิริงามงคลประเพณีปีไหนหนึ่งครั้งพี่น้องชาวบ้านมากู้แห่งกู้หนกอบคุณกู้หัวตัวคนกันในตำบลสุขเตี้ยเจ้าภาพ
ขอบคุณเด้อ สละอับสละอับ
มาช่วยกันกินกันตานคณะศรัทธาโยมญาติร่วมเป็นเจ้าเก่าเจ้าภาพวัดสิริมงคลแม่เตี้ยใหม่ช่วยกันจนพร้อมตึงพี่ตึงน้องมาเฮอตกเฮอจนขอเฮอร่ำรวยกู้คนเฮอได้เป็นเศรษฐี ใหญ่
ขอเฮอโชคดีโชคดี ตั้งนี้ต่อไปจนได้เป็นเศรษฐีใหญ่ขอคือทุกท่านจะเริญก็จะขายอย่าการตั้งนี้ไปหน้าอย่าได้คัดเขินขอเฮอมีเบี้ยมีเงินแล้วเอาป่านจ้างโซเหียพ่อ
เอ้ย ฮัลโหลปีออเสิร์ฟแล้วเนอะ ขอบคุณครับ
จ้างซอจะโบกมือลาคณะศรัทธาพ่อเท่าแม่มอนวันนี้จะปิดเพียงก่อนวันหน้ามีการมีงานมาเดี๋ยวนี้ตุปีโตง ป่านานมาเหมือนกัน
ไปไหน
มาเดี๋ยวเปิ้นมาหน้าผามาห่วมในงานแม่นก่อน
ที่ไหนตุปีเต้
ที่ไหน
ใจเนาะ
ขอบคุณ
นั่งแห่มาเมื่อแต่ตุ๊ปีอ่ะ
สุมาเตอ
ขอบคุณแม่พรคนงามขอบคุณแม่มอนเอารางวัลมาฝาก
เอาที่ครับบอก ขอบคุณครับ
เจ้าบ๊ายบาย
วันนี้ใจดีขนาดจะขอขอบคุณศรัทธาขอบคุณเต้เต้ ต่างคนนำมาไว้มาสาตุปีเต็มหัวรินก็มาวันที่สาวเก้าปะกันงานใหญ่
เจ้า
วันหน้าวันตาลูกหลานอย่าไปจุนได้วันที่เศร้าเก้างานใหญ่อย่าไปสอหัวเรียนอย่าไปอุทยานจ้างซอนักจริงๆอย่าไปขอคุณแม่ลิงแม่ยางหัวดินอย่าไปจ้อย
เอาละบ่เฮ้ย คำอ่านว่ามาถูกแล้วเฮ้ย
เอาละฮะเมาเนอะ
เจ้าเก้ากรกฎา
เอาเจ้าเข้า
กรกฎาเอาอย่าไปจอย
เอาฮะแบบว่าถูกแล้วฮะเมาเนอะ
เอามาได้ไปต่อไปล้างโดยขอบคุณพี่น้องหัวลินโอทยานธรรมะ สถานโอเน่ใจจริงจากวัดหัวรินขนาดตุปิเต็มยังบอกปิกบอกปอ
ตุปีแต้มฝากตะกี้แล้วเหรอ
เจ้า
หลายร้อยแล้ว
ลายร้อยแล้วเสื้อแหม่มก็ได้นะเจ้า
ขอขอบคุณฮะ วันนี้เต็มใจตัวพ่อใจมาเอวหมดแล้วล่ะ
โอ้อันนี้ชอบก้อมง่ะบ่เฮ้ย แนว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  แนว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 
แนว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 
เป็นว่าคำงานลืมหน้าลืมหลังมันซ้ำจดไปหลายแก้วแหงมันแล้วก็โจรปอแผ่วนะมากินตึงเหล้า ตึงเบียร์กำเดียวจะปิ๊กต้องนาดินคืนนี้มีกะเสียกับเสีย
เสียสัก
ยัง
สงสัยจะไปพิษกับเมียสงสัยได้เลียคืนหุ่ง
เออน่าละ
ตาย ตายเมียลิ้นฮะหมื่นหมดอ่ะ
เป็นว่าคำอ่านวางแผนจิตใจมันก็ซ้ำไม่มุ่งคืนนี้มันจะเอาคืนทุ่งเอาจูลีนมันจะ
สูยังมาซอห้ามวัดว่ามาซอห้ามกูยัง
ลิ้นนักหนา
เออ
มันก็ได้ใช้เบอร์หนึ่งแต่กา ลิ้นจ้าพลาดโอ้ใครยิงปืนนั่นมั้ง
ซอห้ามขอบคุณเพื่อนผู้กะ
จะไปชอบไปเลยนะเชื่อวัดมีท่านนะ
เออหูจับกะ
หากเพื่อนยิงปืนฮะ
จะขอสุมอบสุมาเสื้อปัดเสื้อบาก็กลัวเป็นบาปคำอ่านลิ้นแจ้พลาดเขาจะยกมือกราบไป
ขอบคุณครับ
ขอลาพี่น้องแม่เตี้ยไต
อ่ะฟัง
วันนี้ หลวงลายบ้าว่าแม่ยิงป้อใจเขาจะขอบายบายไป
วันหน้าวันหลังไอ้คำอ่านอย่ามาหย่นพร้อมอย่าได้มาโซขับก
ก่อน
ขอบคุณรางวีรางวัล วันหน้าก่อนเตอะเฮาก้อยมาโหมควันโดยกัน วันนี้ขอเลิกลายันปลอดภัยปลอดมันนะมันเหม็นขนาด
เอ้ย
น้องหญิง
อันนี้น้องหลินหลินตัง
ขอบคุณน้องตาหญิงตอนนี้น้องหญิงอะน้องใจอะค่ะนะ
หลินตัง ห้าปาก ยัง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  โอ้ มันเป็นอะไรยังอีน้อย
ครับผม
ใส่หมวกเป็นน้อง
ขอบคุณครับ
ใส่หมวกนี้
น้องหญิง
เดี๋ยวถ้าใส่หมวกอันนี้นะ
เออ
มันจะเป็นพี่ชายกันนะน้องหญิง
หมวกหมวกสารพระดวงตันนี่นะ
มาเป็น
เอออันเนี้ยมันมาได้ใส่มันมาเป็นอย่างสักอย่างอ่ะมันก็เป็นพองพันกับฟางคำอ่ะ
เออ
เออเออเออ
เอ๊ะแล้วลองใส่พอ
แล้วบอก แล้วบอกกองใส่แล้วปุ๊บ
เออเป็นไง
เสด็จพี่
ท่านท่านพี่มาปะ
ท่านพี่ตอนนี้น้องหญิงอยากกินขนม
ท่าน
อันนี้เอาถอดละ
โอ
โอ้
น้องฟังคำเองเจ้าสวัสดีเจ้า
้
ท่าน
ห้างอยากให้เฮืองบอกไฟหมื่นตรงเข้า
ท่านพี่
ให้อย่าเอาบอกไฟ
อยากกินจริง
มือเล็ก
ได้ให้กี้บอกไฟแสนเข้าใช้อีนี้ก่อนนี่ อยู่ในน้องหญิงน้องหญิงนะมึงเฮ้ย
ท่านพี่ค่ะ
จะไปเงี้ยงั้นสุขจะไปมักเล่นใหญ่แล้ว
ก็มาได้มาก
เล่นถ้ามันใส่หมวกแล้วมันก็จะเป็นน้องหญิงนะ
บาเจ้าบาเจ้าหาทั้งบาเจ้า
อ่ะอากะถ้าบ่เชื่อนะพ่อใจใส่ก็จะเป็นพี่ชาย
เออ
อ่าน
น้องหญิง
อ่ะว่าแล้ว
โห ไอ้นี่ยังไง
นะ บอกกองทอดแล้วเป็นไรเป็นอาจารย์ตีบ
เออ
นะบอกกองเอาหมวกซุป
น้องหญิงเสด็จพี่
อ่า อ่าน่ะ
ท่านเอาเด้อ
น่ะหันล่ะ
ไอ้มามามาจอยกันจอยกัน
อันนี้ไม่ใช่น้องหญิง
เดี๋ยว เนี่ยหันล่ะ
นี่ยัง
อันนี้น้องหิง
เดี๋ยว
เฮ้ย
อันนี้ถอดหมวกเรียบร้อยข้ามอ่านมาเชื่อกะ
เออมาเชื่อ
เออ
ตัวมาเชื่อกะตัวรองอ่ะ
เอออุ้ยมาเล่น
โอ้ผู้จัดเตอะ
อ่าฮะป๊อก
พวกนั้นมาชูพระว่าเว้ย
อ่าฮะป๊อก
เนี่ย
อ่าฮะป๊อก
นักดนตรีกับว่าบัดเชื่อว่า อ๋อ
อาจารย์ตีนเลี้ยวตกลงกูเลยกะ
เอออุ้ยมาเล่น
กูห้าจันเตอะ
ฮานะให้แม่ยังไม่พอประมาณไม่ในน้ำชาโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กูห้าจันวอ กูห้าจันเอ
หา
ขอบคุณเจ้า
เมื่อคืนนี้อย่าให้เขาไปนอนครับเพราะว่าผมมีรายได้เสริมคนไหน
นี่ไง
นี่ยัง
สี่ร้อยก่อน
โอ
เอ้ อโชคดีนะครับช่างปองพยาเมือแล้ว
โชคดีเจ้า โชคดีเจ้า
ข้ามือนี้ปากันรำวงยอดฮิตนี่เด้อไทยอ่ะช่วง
อ๋อ
อ่ะ
ท้ายรายการอาเสียงซ้อนสักหน่อยแต่พ่องเรนพ่องนะครับ
อ่ะช่วงสุดท้าย อ่ะ เจ้า
จ้าจ้า เอาสุดท้ายแต่แต่ละเด้อพี่น้องเด้อ
ขอขอบคุณคณะกรรมการแพ่ป้อหลวงตันช่วยกันนะก็ยังลุมลุมขอบคุณท่านสอทอรุ่งได้มาร่วมโดยช่วยกันขอบคุณพี่น้องหมู่
แล้วเขาแบบอยากก็แบบเจ้าเบอร์
สิบเอ็ดเหมือนกัน บ้านดอยแกะ
เออ ปีหน้ามาได้มาแล้วเว้ย
ใครแบบสักว่าโต๊ะ
พี่อ้อยอย่าเมินแล้วอีก
แม่เตี้ยดอยแก้วจาดลายวันหน้าจะปิกมาเอวบอกว่าสุกเตี้ยถึงบอกว่าดอยแก้วก็ปีนพี่น้องเครือใหญ่วันหน้าก่อนเตะจังโชขี้เหอะจัดลายอย่ามาเอวมาใจกันเปิ้นมายังบ่นาย
เอาไว้วันหน้ามีงานเฮาจะปิกมาเห็นก็ได้ทีมงานจ้างซอ จ้างไม่เฮาจะปิกฮับใจ
ครับผม
เอาอาวันนี้เวลาหมดแล้ว เฮาก็ได้มาหาไว้วันหน้าวัน
พี่น้องหมู่สาม
โชคดีนะครับ
ช่วย
ลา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 
ลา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 
ลาจำลาโบกมือลาสถาไปก่อนขอลาพี่น้องบ้านเฮาบ้านหลวงขวงเป้าลาแล้วแน่นอนพี่น้องไม่เตี้ยตึงหมู่ตึงลุงตึงปู่อำเภอจอมทองคำมาอ่อนจอนวัดนาก้อยปากการมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไป ก่อน
สาวเก้าปากกันขอบคุณครับขอบคุณนะครับ